สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ก็ไปตลาดซื้อของให้แม่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ ของเต็มเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้หมักกล้วยเนาะลูกเนาะปลาเนี่ย
นี่ ซื้อมา ต้อนลูกต้อนหลานพี่น้อง้เอ้ย
โอ ปลาอย่างอันนี้
ปลาทู
หมักกล้วยแน่
ปลากำไง
โอ
ลำไยซื้อหมักหมอกหมักไม้พี่น้อง
้หมักลำไย
หมักมังคุด
สิ้นแห้ง
มังคุดมักเกี้ยง
เป็นพวงเลยสิ้นแห้งเนาะ
ดูจะเผาพิโลอะไร
เบิดหลายร้อยหลาย
อ่ะให้กินพิโลนี่มากินก่อน
บาทเลยพี่น้อง แม่ปลาทูเขาเสร็จได้แม่เขาเสร็จสู่กินนี่
เออแล้วแต่ปิ้งบ่หรือว่าจังใดก็ได้
อันนี้ปลานิ่นนี่
ปิ้งบ่ อาสบายดีป้าลุงในสมเจ้า
เอา
งามๆ
สบายดีป่าลุงสบายดีป้าลุง
สบายดีเด้อพี่น้องลืมไปเลย สมเล็กกะลายเห็นหมักไหม้ก็สมเล็กกะลายพี่น้อง
เออ ซื้อหมักไม้หมักตอก
หมักลำไยเบิ้งที่มึงหมักลำไยก่อนแต่ว่ามดยามเลยยัง
ปลานี่ เฮ็ดได้ปลานี่ว่าเห็นงามๆอยู่ตลาด
โอ้ลำไยเอาไว้อันนั้นได้นี่ได้
ตัวนี้เขาสิปิ้งตำหมักหุ่งเนาะ
ลำไยหนัง
เมื่อยต้มเมื่อยหยังแหละบ่
ลำไยหนัง
หรือเป็นอะไร
ปลาทูล่ะโอเคพี่น้อง
มันเป็นอย่างยืด
เอาคนละในพอ ไว้ให้เผา
ฮะ
ไปพอ หมักดา เอาไว้
ไปกับน้องสาวเด้อพี่น้องเด้อ
เอา
โอเค ไปเฮ็ดกินเลยพี่น้อง
เอา
เริ่มพี่น้องปลา เฮ็ดให้ครอบครัวกินก่อนด้นแล้วบ่ได้เฮ็ดให้แม่กินพี่น้อง
เทียมมีอยู่เอ้ยผักเทียมชื่อแต่น้ำปลา ชื่อน้ำปลาน้ำปลาแดง เทียม ชื่อมาเล่นอยู่บ่
เนี่ย เขาก็มาแหล่ปลาเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหล่จังสิ ใส่เกลือ
อันนี้มันคือภาพที่
เอาคุณพี่มักเครื่องเอือบใส่ผงนัวเด้อพี่น้องเด้อ
ว่าอันนี้เอาออกมาแม่ จักลูกพอ
แบบธรรมชาติพี่น้องมันบ่มีอันนั้น โอเคเนาะ ย่างนึง เรามาย่างนะพี่น้องเด้ อย่างหอมๆนะพี่น้อง น้อยกว่า ลองขึ้นเด้อพี่น้องเด้อ ลองขึ้นเนาะ ให้สุกๆจักหน่อย โอเคพี่น้องเขาปิ้งข้างหนึ่งได้แล้วเขามาพลิกไปพี่น้องเด้อ นี่มันจะมาติดนะ เหลืองหอมเลย เหลืองเหลืองเหลือง โอ้เหลืองหักเลยพี่น้อง แซ่บๆจวด แล้วก็จะมาจีแจ่วเด้อพี่น้องเด้อ เสียบพริกก่อน บวก ให้มันแห้งไปน้ำเนาะพี่น้องเนาะโอเค ฝนก็ตกลิ้นยี่ๆเด้อพี่น้องเด้อ มัน ดูเนาะ ปลากระซุกเลยเด้อพี่น้องเด้อ โอเค โอ้ยหอมผักเลย แจ่วเด้อพี่น้องเด้อ มาตำแจ่วเนาะ ใส่ไปเลยพี่น้อง แจ่วปลาแดก นี่พริก ใส่ผงนัวเด้อพี่น้องเด้อ ใส่หน่อยหนึ่ง ใส่ปลาแดกเด้อพี่น้องเด้อ โอเค พอทุเลาแล้วพี่น้องเนาะ ไปออกไปซื้อแล้วของมันอันนั้นพี่น้องเอ้ย มาเรียบร้อยเด้อพี่น้องอาหารมื้อแลงเฮาก็ เปิดแพดก่อน มาจอยๆนำกันพี่น้อง มาพี่น้องมากินข้าวนำกันนะ ยังบ่ได้อาบน้ำอยู่เด้ออยู่ว่าสั้นซี่พี่น้อง
นี่เอา ถ่ายเลยกูไม่ได้ว่าหยังดอก บ่แม่นมาถ่ายนี่ถ่ายของกินแบบมึงเห็นนะ
<laughs> เพิ่นบ่อยากเข้ากล้องพี่น้องน้องสาวเลยพี่น้อง
บ่แม่นนะ
เอามาเนาะ เออ
ถ่ายแบบมึงถ่ายปกติโลดบ่เกี่ยวกันดอก
เออ
มึงสิระวังเอาเองกูดอก
แซ่บปะ
จังหน่อยมีดราม่าเข้ามาอีก กินเนี่ยมันแดงมันชอบกินเนี่ยมันเหรอ เนี่ย ใช่ไหมชอบ กินเนี่ยมันแบบ
จับบ่จากนะครับพี่น้อง
ใช่ไหมชอบ
โอ้ยตั้งใส่กล้องเหรอ อ่ะพี่น้องเอ้ยบานตั้งใส่กล้องเอาบัดพี่น้องเอ้ย กะหน้าก็สิพากไปนำเลยพี่น้องว่าพร้อม ฝนตกนะพี่น้องเอ้ย ฝนตกมันเสียง ตกใส่สังกะสีนะพี่น้องมันเลย มันนี่เสียงฝนนะพี่น้องเนาะมันบ่เป็นตาฟังเลยก็น่าก็สิมาพากเอาเลยพี่น้องเด้อ กินสามแม่น้องเฮาแหละพี่น้องเอ้ยอบอุ่น วานก็ไปเฮ็ดกินเฮือนแม่ซีกาน้ามีวังกินหลายเด้อพี่น้องเด้อ เคยหิวข้าวก็ไปเฮือนแม่แตนแบบนี้นะพี่น้อง แบบนั้นเพิ่นโทรไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนี่ยเนาะ กาน้าครับว่าให้แม่เด้อพี่น้อง บ่เว้าเพิ่นเนาะ แม่กาน้าเพิ่นสิเฮ็ดของกินจางๆ พี่น้องเอ้ย ก็เลยกาน้าก็แบบบ่ถืกปาก ก็เลยสิบ่มัก บ่ค่อยมากินอยู่เฮือนเนาะ ผิดก็ห้ามดราม่าเด้อพี่น้องเด้อ มันมีแต่เสียงฟ้าเสียงฝน ก็เลยกาน้ามักคนที่เฮ็ดกินรสจัดๆ นะแบบนี้พี่น้องเอ้ย คือว่าแม่เพิ่นเป็นโรคประจำโตนะพี่น้อง เพิ่นก็เลยเฮ็ดกินเผ็ดกินเค็มบ่ได้ เพิ่นเฮ็ดใส่เผ็ดหน่อยหนึ่ง เฮ็ดกินจางนะพี่น้อง แม่กาน้านะเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้เฮาก็ไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ย ตามอ้ายน้องเฮาก็กินมีความสุข หลานเหลินเพิ่นก็กินเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อ หลานกับแม่ย่าเพิ่นกินหมดแล้ว ก็กินซี้นแห้งแหละ ตัวซี้นแห้งเพิ่นจี่กินก่อนหน้านั้นแหละพี่น้องเอ้ย ก็เลยสามคนเฮามาแซ่บกันเนาะ โอเค พบกันคลิปหน้าพี่น้อง บ๊ายบาย